สวัสดีค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ และที่นี่คือสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งของเมืองพิษณุโลกนี้นะคะ นั่นก็คือพระราชวังจันทร์ค่ะ
พระราชวังจันทร์ตั้งอยู่ริมแม่น้ำน่านฝั่งตะวันตก เป็นสถานที่พระราชสมภพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และเป็นที่ประทับของพระองค์เมื่อทรงดำรงตำแหน่งอุปราช ซึ่งกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนโบราณสถาน พร้อมทั้งประกาศขอบเขตที่ดินโบราณสถาน เมื่อพุทธศักราช 2537 ต่อมาเรามาฟังสภาพอากาศของวันนี้กันบ้างนะคะ สภาพอากาศภาคเหนือในวันนี้มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า ยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ส่วนในอีก 7 วันข้างหน้าในช่วงวันที่ 27-29 มกราคม และวันที่ 1-2 กุมภาพันธ์ อากาศเย็นถึงหนาวโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ 30-31 มกราคม มีอากาศเย็นถึงหนาว ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด กับมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ ส่วนคุณภาพอากาศค่า PM 2.5 อยู่ที่ 11-41 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ AQI อยู่ที่ 11-63 ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ดีมากถึงดี แต่จะมีเพียง 3 จังหวัดเท่านั้นที่คุณภาพอากาศปานกลางได้แก่จังหวัดลำพูน พิษณุโลก และอุทัยธานี และเมื่อนำค่า PM 2.5 ไปเปรียบเทียบกับเมื่อวาน พบว่าจังหวัดที่คุณภาพอากาศดีขึ้นได้แก่จังหวัดลำปาง ตาก กำแพงเพชร และพิจิตร ส่วนอีก 13 จังหวัดภาคเหนือที่เหลือมีคุณภาพอากาศแย่ลงกว่าเมื่อวาน แต่ยังไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ จุดความร้อนในวันนี้พบ 157 จุด พบมากที่จังหวัดตาก และเมื่อนำจุดความร้อนไปเปรียบเทียบกับปี 63 พบว่าลดลงมากถึง 1,736 จุด และเปรียบเทียบกับปี 64 ลดลงถึง 279 จุด ส่วนในประเทศเมียนมาพบ 246 จุด ลาวพบ 255 จุด และกัมพูชาพบ 801 จุด โดยสรุปแล้วในภาพรวมเมื่อนำเปรียบเทียบกับเมื่อวาน พบว่าพื้นที่เผาไหม้และค่าฝุ่นละอองเพิ่มขึ้น สภาพอากาศโดยรวมยังคงดีมาก ส่วนการปฏิบัติงานในวันนี้พลตรีประสิทธิพงษ์มูลดีรองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า ให้การต้อนรับหัวหน้าคณะทำงานด้านกิจการพลเรือน เพื่อติดตามประสานงานตรวจความพร้อมยุทโธปกรณ์ อุปกรณ์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในการป้องกันไฟป่า ณ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าจังหวัดเชียงใหม่ และร่วมประชุมรับนโยบายการปฏิบัติงาน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในพื้นที่ จากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ณ ห้องปฏิบัติการศูนย์องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ชุดขับเคลื่อนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 ดำเนินการซักซ้อมการดับไฟ เพื่อให้กำลังพลมีความพร้อมในการปฏิบัติงานดับไฟที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่ ณ ฐานช่องทางห้วยผึ้ง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน
จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญและประวัติศาสตร์อีกมากมาย อยากจะให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้วยการงดเผาและทำลายป่าค่ะ